รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
ได้เวลามาเติม่สาระความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพกับ Dr.Smith แล้วนะครับ เช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ครับ มาอยู่กับพวกเราอัปเดตนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเอง และตลอดสัปดาห์นี้ยังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอาการท้องอืดกับน้องก้อยนั่นเองนะครับแหมผ่านมาแล้ว
ค่ะ
สาม วันเนาะจันทร์ถึงพุธเป็นไงบ้างครับเรื่องท้องอืด
ค่ะ คือรู้สึกว่าฉลาดขึ้น
เนาะเหรอ
<laughs> คืออย่างน้อยได้ความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับท้องอืดเพราะว่ามันเป็นบ่อยแล้วก็เป็นประจำเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอาการท้องอืดมันมันตั้งแต่อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าพูดเยอะกินอากาศเข้าไปเยอะก็
อืม เออเนาะก็เป็นสาเหตุที่ง่ายที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจริงๆมันคือลามได้จนถึงเยอะสุดคือแบบอย่างแบบมะเร็งกระเพาะอย่างนี้ได้เลย
อืม เออเนาะจะเห็นเลยว่าเป็นอาการนะท้องอืดไม่ใช่โรคอย่างที่คุณหมอได้พยายามอธิบายให้ฟังนั่นเองว่าท้องอืดประเภทไหนที่เราต้องตรวจเพิ่มเติม และก็มีวิธีการจัดการดูแลรักษายังไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้นะครับเช่นเคยครับวันพฤหัสแล้ว
ค่ะ
เราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับที่ผ่านเข้ามาทางแฟนเพจของรายการของเรานั่นเอง ก็มีหลายคำถามที่น่าสนใจ เช่นยาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการท้องอืด
อืม
แล้วก็มีวิธีการแก้ไขเคล็ดลับต่างๆ มากมายเลยทีเดียวที่คุณหมอนะครับจะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงแล้วยาที่ทานนะคะก็ส่วนมากแล้วจะเป็นยาในกลุ่มของยานอนหลับยากล่อมประสาทยาคลายเครียดนะคะยาอะไรที่มันมีผลกับระบบประสาทเพราะส่วนมากพอไปกดระบบประสาทปุ๊บมันก็จะมีผลกับตัวลำไส้ทำให้การบีบตัวการขยับตัวการทำงานเนี่ยลดลงพอการทำงานลดลงมันก็จะมีเกิดภาวะท้องอืดขึ้นมานะคะนอกจากนี้เราก็จะเป็นยาที่มีผลกับตัวระบบกระเพาะอาหารกับลำไส้โดยตรงเลยเช่นพวกกลุ่มยาแก้ปวดนะคะเพราะพวกนี้สามารถทำให้เกิดเป็นแผลหรือว่าเกิดอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้สุดท้ายก็มีอาการท้องอืดมาเหมือนกัน เขาเป็นอาการซึ่งอาจจะเป็นอาการมาจากโรคอื่นๆถามว่าภาวะแทรกซ้อนคงไม่มีแต่ว่าถ้าจะต้องระวังคือเราต้องระวังว่าคนที่ท้องอืดเนี่ยค่ะอาการเป็นนานไหมนานนี่นี่หมายถึงว่านานมากกว่าสองสัปดาห์นะคะโดยที่ติดต่อการทานยาไม่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในผู้สูงอายุนะคะไม่เคยมีอาการมาก่อนเราอยู่ๆมาเป็นตอนอายุเยอะๆแล้วมีอาการอื่นร่วมเช่นน้ำหนักลดซีดเบื่ออาหารนะคะตาเหลืองตัวเหลืองนะคะกลุ่มเหล่านี้คือเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนนะคะที่ต้องระวังว่าท้องอืดอาจจะเป็นอาการนำของโรคร้ายบางอย่างเช่นโรคของมะเร็ง ต้องเรียกว่าอาการท้องอืดเนี่ยเราต้องใส่ใจดีกว่าค่ะถ้าเกิดเราใส่ใจแล้วดูแลแล้วว่ามันไม่ดีขึ้นทั้งที่เราได้ปฏิบัติตัวแล้วตามที่แพทย์แนะนำนะคะ ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยเงียบอะไรสักอย่างหนึ่งของโรคร้ายก็ได้นะคะ ที่จริงแล้วถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องท้องอืดอาจจะเลือกที่จะทานอาหารที่มันย่อยง่ายหน่อยนะคะเช่นหลีกเลี่ยงอาหารย่อยยากเช่นจำพวกของอาหารมันนะคะอาหารที่มีสัดส่วนของแป้งเยอะ มีนัทมีพวกเบอร์รี่นะคะพวกนี้จะทำให้มีอาการท้องอืดได้ง่ายนะคะไม่ได้บอกว่าห้ามทานแต่แบบอาจจะหลีกเลี่ยงทานให้น้อยลงนะคะจะดีกว่า
ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ เพราะว่าได้สาระความรู้ไปเยอะเลย แล้วก็คิดว่าอาการท้องอืดของก้อยน่าจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ก็อย่าลืมข้อคิดดีๆจากท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ว่าการท้องอืดเนี่ยนะครับจริงๆก็มีหลายปัจจัยด้วยกัน เรื่องยาที่เรารับประทานเป็นประจำก็เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน แถมนะครับใครที่รู้ตัวว่ามีอาการอาหารไม่ย่อยนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆ ไปปฏิบัติตัวกันด้วยล่ะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วสิครับผมกับน้องก้อยต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันนะครับอย่าลืมนะครับคุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ